สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวพารามอเตอร์
ครับผม
วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการบินพารามอเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดไม่ว่าจะเป็นแบบสไตล์ country ผาดแผงหรือ adventure super adventure ต่างๆ
อืม อืม <laughs>
ในเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาผมก็มีประสบการณ์ในการบินมากพอสมควร และก็ได้รับ บทเรียนมากมาย
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆรู้นะครับ แล้วก็ รักษาตัวเอง ให้ปลอดภัยเกี่ยวกับการบินพารามอเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ take off หรือ landing ต่างๆ ในการจับใบ พารามอเตอร์ในการ test เครื่องในการสตาร์ทเครื่องต่างๆนะครับ
อืมอืม
ซึ่งผมก็ได้รับอุบัติเหตุจากการบินพารามอเตอร์มา หนึ่งครั้ง นะครับ ที่เป็นอุบัติเหตุใหญ่ก็คือนิ้วขาดนะครับ
เนี่ยครับผม เนี่ยฮะไม่ได้ขาดปลอมนะครับขาดจริงๆนะครับเนี่ย
ขาดจริงๆนะครับ
เนี่ยฮะ โอเคครับ
ตัวนี้ไม่ได้ขาดอยู่บนดินนะครับ ตัวนี้เป็นการขาด จากบนฟ้าท้องฟ้านะครับ
อืม อ่า
เป็นการทำ super spiral
โอ้โห
เป็นการ super spiral แล้วมือหลุดออกจาก สาย control
อืม
แล้ว ชี้นิ้วไปแบบนี้ปั๊บ แล้วก็วาดมาหลังเครื่อง
อืม
ในเมื่อมันวาดมาหลังเครื่อง แล้ว มันเอียงเยอะ
อ่า
ใบก็กินนิ้วของเราไป
อืม
ปั๊บ ความรู้สึกตอนนั้น เอ้ย นิ้วแตก แต่ไม่ใช่ครับ
อืม
นิ้วขาด นิ้วหลุดใบพารามอเตอร์ด้วยเป็น10,000 รอบ
อืม
ทำให้นิ้วข้อแรกของผมออกไป
อืม
หลุดออกไปเลย แล้วคราวนี้คุณหมอก็มาศัลยกรรมตกแต่งให้
อ๋อ อ่า
ก็เลยเหลือหนึ่งข้อ ก็เลยมีฉายาว่าแดน9
อืม
นิ้วครับ
<laughs> โอ
9 นิ้ว้ครึ่ง9 นิ้วครึ่ง ผมมีความสุขและผมกล้าที่จะพูดให้เพื่อนๆ บินพารามอเตอร์ฟังเป็นอุทาหรณ์
ครับ
เพื่อ ไม่อยากให้เพื่อนๆคนอื่นเป็นเหมือนผม
อืม
ซึ่งผมจะเป็นแบบนี้แต่เมียผมก็รักผมเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
โอเคนะครับผมมันก็ขอจบคลิปวันนี้แล้วกัน ขอให้ทุกท่านบินอย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยนะครับขอบคุณคัรับ
คร บ สุดยอดเลยครับ